เสียงฝีเท้าในห้องโถง ณ บ้านพักทหารเก่าแก่เรื่องเล่าขานถึงเสียงฝีเท้าปริศนาในยามวิกาล ก่อเกิดความหวาดผวาและความลับดำมืดที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้เงามืด คืนแรกที่บ้านพัก สิบเอกสมชายก้าวเท้าเข้าไปในบ้านพักทหารหลังเก่าด้วยความรู้สึกหลากหลายปะปน ทั้งดีใจที่ได้บ้านพักเป็นของตัวเองเสียที และใจหายกับสภาพบ้านที่ดูเก่าแก่เกินกว่าที่คิด บ้านพักหลังนี้ตั้งอยู่สุดริมค่ายทหารห่างจากบ้านพักหลังอื่นๆ พอสมควรทำให้ดูเงียบสงบเป็นพิเศษ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ทหารเก่าแก่ที่ทำหน้าที่ส่งมอบบ้านพักให้สมชายเล่าว่า บ้านหลังนี้ถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และเคยเป็นที่พักของนายทหารระดับสูงหลายท่าน สมสมชายรับฟังด้วยความตั้งใจพลางสำรวจบ้านไปรอบๆ ผนังบ้านสีขาวซีด เริ่มมีรอยร้าว พื้นไม้กระดานส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่เหยียบย่ำ เฟอร์นิเจอร์เก่าแก่ที่ถูกทิ้งไว้ให้ดูทรุดโทรมตามกาลเวลา สมชายเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ แต่กลับพบเพียงเถาวัลย์ที่เลื้อยพันจนบดบังทัศนียภาพภายนอก เขาถอนหายใจเบาๆ และเริ่มลงมือทำความสะอาดบ้านพักทันที แม้จะเหนื่อยล้าจากการเดินทาง แต่สมชายก็ตั้งใจจะทำให้บ้านพักหลังนี้กลับมาน่าอยู่ให้ได้มากที่สุด เขาปัดกวาดเช็ดถูขัดคราบสกปรก และจัดวางเฟอร์นิเจอร์ใหม่ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่บ้านพักก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นมาก เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำ แสงสุดท้ายสาดส่องเข้ามาในบ้านพัก สมชายหยุดพักจากการทำงานและมองสำรวจบ้านอีกครั้ง เขารู้สึกถึงความเงียบสงัดที่เริ่มปกคลุม เสียงลมที่พัดผ่านช่องหน้าต่างหวีดหวิวคล้ายเสียงกระซิบสมชายรู้สึกขนขนลุกซู่ขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เขาพยายามสลัดความรู้สึกนั้นทิ้งไป และคิดว่าคงเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และการทำความสะอาดบ้านพัก สมชายตัดสินใจอาบน้ำและพักผ่อน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ หลังจากอาบน้ำเสร็จ สมชายก็เข้านอนด้วยความเหนื่อยอ่อน เขาดับไฟและปล่อยให้ความมืดมิดเข้าปกคลุมห้องนอน เสียงจิ้งหรีดเรไรดังระงมอยู่ภายนอก ทำให้ความเงียบสงัดภายในบ้านพักดูวังเวงยิ่งขึ้น สมชายพยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็ทำได้ยาก เขาพลิกตัวไปมาด้วยความกระสับกระส่ายทันใดนั้นเอง สมชายก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องโถง เสียงนั้นเบามาก คล้ายเสียงฝีเท้าที่กำลังเดินไปมา สมชายลุกขึ้นนั่งด้วยความตกใจ เขาพยายามตั้งสติและฟังเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงฝีเท้ายังคงดังต่อเนื่อง ราวกับมีใครกำลังเดินสำรวจบ้านพัก สมชายตัดสินใจลุกจากเตียงและค่อยๆเดินไปยังห้องโถง เขาคว้าไฟฉายที่วางอยู่ข้างเตียงมาถือไว้ในมือ เมื่อมาถึงห้องโถงสมชายส่องไฟฉายไปรอบๆ แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ห้องโถงว่างเปล่า เฟอร์นิเจอร์เก่าแก่ยังคงวางอยู่ที่เดิม สมชายถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาคิดว่าตัวเองคงหูแว่วไปเอง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจนกว่าเดิม และมาจากบริเวณชั้นสองของบ้านพัก สมชายใจเต้นแรง เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก และตัดสินใจเดินขึ้นไปยังชั้นสอง แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ สิบเอกสมชายนั่งเอนหลังพิงกำแพงในห้องรวมของทหาร ดวงตาจับจ้องไปยังความมืดมิดนอกหน้าต่าง เสียงลมหวีดหวิวปะทะกับบานกระจกเป็นระยะยะ สร้างความวังเวงให้กับบรรยากาศยามค่ำคืนในค่ายทหารเก่าแห่งนี้ ค่ายทหารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณทหารที่ยังคงวนเวียนอยู่ ได้ยินเสียงอะไรไหมสมชาย เสียงทหารเก่าแก่คนหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง เขาเป็นทหารที่ประจำการอยู่ที่นี่มานานกว่าใครเพื่อน และดูเหมือนจะคุ้นเคยกับเรื่องราวแปลกประหลาดในค่ายแห่งนี้ดี สมชายพยักหน้าช้าๆได้ยินครับ เสียงฝีเท้าในห้องโถง ใช่แล้ว ทหารแก่ตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบเสียงนั้นดังขึ้นทุกคืน หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปทหารคนอื่นๆในห้องเริ่มส่งเสียงฮือฮา บ้างก็แสดงสีหน้าหวาดกลัว บ้างก็พยายามกลบเกลื่อนความกังวลด้วยการพูดคุยเรื่องอื่น แต่ทุกคนรู้ดีว่าเสียงฝีเท้าในห้องโถงนั้นไม่ใช่เรื่องปกติ มันเป็นเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และสร้างความหวาดผวาให้กับทุกคนที่ได้ยิน แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ สมชายถามด้วยความอยากรู้ ทหารเก่าแก่ส่ายหน้า ไม่มีใครรู้แน่ชัด บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตในสงคราม บ้างก็ว่าเป็นเพียงเสียงของความทรงจำที่ฝังลึกอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แต่ที่แน่ๆคือมันไม่เคยทำร้ายใคร ถึงแม้ทหารเก่าแก่จะบอกว่าเสียงนั้นไม่เคยทำร้ายใคร แต่สมชายก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่เสียงฝีเท้าที่ได้ยินทุกคืนนั้น ช่างน่าขนลุกเสียเหลือเกิน มันเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบตัว คอยจับจ้องมองดูอยู่ตลอดเวลา คืนนั้น สมชายตัดสินใจที่จะสืบหาที่มาของเสียงฝีเท้า เขาแอบออกจากห้องพักในเวลาเที่ยงคืน ตรงไปยังห้องโถงใหญ่ที่อยู่ใจกลางค่ายทหาร ห้องโถงแห่งนี้มืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่เท่านั้น ที่พอจะให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้รางๆ สมชายเดินอย่างระมัดระวัง พยายามไม่ให้เกิดเสียงดัง เขาเงี่ยหูฟังเสียงรอบข้าง แต่ก็ได้ยินเพียงเสียงลมที่พัดแรงขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น เมื่อมาถึงกลางห้องโถง สมชายก็หยุดยืน เขาหายใจเข้าลึกๆ พยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น เสียงนั้นดังมาจากปลายสุดของห้องโถง มันเป็นเสียงฝีเท้าที่หนักแน่น และดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังวิ่งตรงมาที่เขาสมชายรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาพยายามมองหาที่มาของเสียง แต่ในความมืดมิดนั้น เขาไม่เห็นอะไรเลย เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งสมชายรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ข้างหู เขากลั้นหายใจแน่นพยายามตั้งสติ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดขีด ใครสมชายตะโกนออกไปสุดเสียง แต่ไม่มีใครตอบ เสียงฝีเท้าหยุดลง สมชายยืนตัวสั่น เท้าอยู่ในความมืด เขาไม่รู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าเขาควรจะทำอย่างไรต่อไป แล้วทันใดนั้นเอง แสงไฟก็สว่างวาบขึ้น สมชายหันขวับไปมอง ก็พบว่าทหารเก่าแก่ยืนถือตะเกียงอยู่ตรงทางเข้าห้องโถง เขามองมาที่สมชายด้วยสีหน้าเป็นห่วงสมชาย ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ทหารเก่าแก่ถามด้วยน้ำเสียงตกใจ เรื่องเล่าของบ้านพัก สิบเอกสมชายประจำการอยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดชายแดน เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลบ้านพักหลังเก่าที่ตั้งอยู่ห่างจากตัวค่ายพอสมควร บ้านพักหลังนี้มีชื่อเสียงในเรื่องความเงียบสงบและความเป็นส่วนตัว แต่ก็มีข่าวลือแปลกๆ เกี่ยวกับบ้านหลังนี้เช่นกัน สมชายไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องเล่าเหล่านั้นมากนัก เขาคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องที่ทหารรุ่นก่อนๆ สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเองคืนหนึ่ง ขณะที่สมชายกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องโถง เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแว่วมาตามทางเดิน เสียงนั้นดังขึ้นเบาๆ แต่ชัดเจน ราวกับมีใครกำลังเดินอยู่ข้างนอกห้อง สมชายเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เขาคิดว่าอาจจะเป็นทหารเวรที่เดินตรวจตราความเรียบร้อย แต่เสียงฝีเท้านั้นกลับฟังดูแปลกประหลาด มันไม่ได้หนักแน่นและมั่นคงเหมือนเสียงของคนเดินปกติ แต่กลับเบาหวิวและแผ่วเบาเหมือนคนไร้น้ำหนัก สมชายเริ่มรู้สึกขนลุกซู่ เขาค่อยๆลุกขึ้นยืนและเดินไปที่ประตูห้องโถง เขาสูดหายใจเข้าลึกๆและค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดประตู เมื่อประตูเปิดออกสมชายก็ต้องประหลาดใจเมื่อไม่พบใครเลยในทางเดิน ทางเดินมืดสนิทและเงียบสงัด ราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่ที่นี่สมชายมองไปรอบอย่างระมัดระวัง แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ เขาสับสนและเริ่มไม่แน่ใจว่าตัวเองยินเสียงฝีเท้าจริงหรือไม่ หรือว่ามันเป็นเพียงจินตนาการของเขาเอง สมชายตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในห้องโถงและนั่งลงบนเก้าอี้อีกครั้ง แต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงอยู่ เขาพยายามที่จะเพิกเฉยต่อมัน แต่เสียงฝีเท้าที่เขาได้ยินเมื่อครู่ยังคงก้องอยู่ในหูของเขาวันรุ่งขึ้น สมชายได้พบกับทหารเก่าแก่คนหนึ่งที่เคยประจำการอยู่ที่ค่ายแห่งนี้มานาน สมชายตัดสินใจถามถึงเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านพักหลังนั้น ทหารเก่าแก่คนนั้นมีท่าทีลังเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาเคยได้ยินมา บ้านพักหลังนั้นน่ะมีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีทหารคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างปริศนาในบ้านหลังนั้น ทหารเก่าแก่กล่าว เขาเป็นทหารที่เก่งกาจและมีชื่อเสียง แต่กลับเสียชีวิตในห้องพักของตัวเอง โดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรครับ สมชายถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไม่มีใครรู้ทหารเก่าแก่ส่ายหน้า ทางการระบุว่าเป็นการเสียชีวิตด้วยสาเหตุธรรมชาติ แต่ก็มีข่าวลือว่าเขาถูกฆาตกรรม หรืออาจจะถูกวิญญาณร้ายเล่นงาน สมชายฟังอย่างตั้งใจ เขาเริ่มรู้สึกว่าเรื่องเล่าที่เขาเคยได้ยินมานั้น อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องตลกขบขันอีกต่อไป แล้วหลังจากที่เขาเสียชีวิตมีใครเคยเห็นอะไรแปลกๆ ในบ้านพักหลังนั้นบ้างไหมครับ มีศิษย์ทหารเก่าแก่ตอบ หลายคนบอกว่าได้ยินเสียงฝีเท้าในตอนกลางคืน บางคนบอกว่าเห็นเงาคนเดินไปมาในบ้าน บางคนถึงกับบอกว่าเห็นวิญญาณของทหารคนนั้นปรากฏตัว สมชายเริ่มรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้ง เขาถามต่อ แล้วทำไมถึงไม่มีใครย้ายออกจากบ้านพักหลังนั้นล่ะครับ ก็เพราะว่าไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งทหารเก่าแก่ตอบ บ้านพักหลังนั้นเป็นบ้านพักที่มีความสำคัญ และทางการต้องการให้มีคนดูแลอยู่เสมอ แม้ว่าจะมีเรื่องเล่าที่น่ากลัวก็ตามทหารเก่าแก่หยุดพูดไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้น สมชายถ้าได้ยินอะไรแปลกๆในบ้านพักหลังนั้น อย่าพยายามเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสมชายพยักยักหน้า เขาเข้าใจถึงความหวังดีของทหารเก่าแก่ แต่เขาก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านพักหลังนั้นให้มากขึ้น เขาตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องเล่าที่เขาได้ยินมาแม้ว่ามันอาจจะอันตรายก็ตาม การปรากฏตัว เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นในห้องโถงยามค่ำค่ำคืน สิบเอกสมชายข่มความกลัว พยายามตั้งสติ เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนใครบางคนกำเดินวนเวียนอยู่หน้าห้องพักของเขา สมชายเพิ่งย้ายเข้ามาประจำการที่ค่ายทหารแห่งนี้ได้ไม่นานนัก บ้านพักเก่าแก่หลังนี้ขึ้นชื่อเรื่องความวังเวง ว่ากันว่าเคยมีทหารเสียชีวิตในค่ายนี้หลายนาย บ้างก็ว่าอุบัติเหตุ บ้างก็ว่าถูกยิงในการฝึก สมชายไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง แต่บรรยากาศที่นี่ทำให้เขาอดคิดไม่ได้ คืนนี้เป็นคืนที่สามแล้ว ที่เขาได้ยินเสียงฝีเท้าปริศนา คืนแรกเขาคิดว่าหูฝาด คืนที่สองเขาลุกขึ้นมาเปิดประตู แต่ก็ไม่พบใคร คืนนี้เสียงนั้นดังและใกล้กว่าเดิมมาก สมชายตัดสินลุกจากเตียง หยิบไฟฉายที่หัวเตียงขึ้นมาถือไว้แน่น เขาค่อยๆย่องไปที่ประตู แอบมองลอดช่องตาแมวออกไปข้างนอก ความมืดมิดปกคลุมห้องโถง แสงไฟสลัวสลัวจากหลอดไฟหน้าห้องน้ำส่องลอดมาเพียงเล็กน้อย สมชายหายใจลึกๆ กลั้นใจเปิดประตูออกไปใคร สมชายตะโกนเสียงดัง แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบงันและลมเย็นๆที่พัดวูบผ่านตัวเขาไป สมชายกวาดสายตาไปทั่วห้องโถง แต่ไม่พบใครเลย เขากำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันใดนั้นเอง หางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มๆในกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่สุดทางเดิน เงาในกระจกนั้นไม่ใช่เงาของเขา มันเป็นเงาของชายคนหนึ่งในชุดทหารเก่าๆ ยืนหันหลังให้เขาอยู่ สมชายตัวแข็งทื่อ เขาก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองเงาในกระจกอย่างไม่กระพริบ เงาในกระจกค่อยๆหันหน้ามาเผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียว ดวงตาโหลลึก จ้องมองมาที่เขาอย่างอาฆาต สมชายกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขาพยายามรวบรวมสติบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา แต่ภาพที่เห็นนั้นช่างสมจริงเสียเหลือเกิน แกแกเป็นใครสมชายถามเสียงสั่น เงาในกระจกไม่ตอบ แต่ค่อยๆ ยกมือขึ้นชี้มาที่เขาสมชายรู้สึก เหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านทั่วร่าง เขาขยับตัวไม่ได้ ราวกับถูกตรึงอยู่กับที่เงาในกระจกค่อยๆก้าวออกจากกระจก เข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ สมชายพยายามจะวิ่งหนี แต่ขาของกลับไม่ขยับตามใจสั่งทันใดนั้นเอง เสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นในหัวของเขา ที่นี่ที่นี่คือบ้านของข้า เจ้าจงออกไปสมชายกรีดร้องออกมาสุดเสียง เขาล้มลงกับพื้นหมดสติไป เมื่อสมชายฟื้นขึ้นมาแสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องพักของเขา ห้องโถงเงียบสงัด ไม่มีร่องรอยของเงาประหลาดหรือเสียงฝีเท้าใดๆ ทั้งสิ้นสมชายลุกขึ้นนั่ง กวาดสายตามองไปรอบๆ เขาไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนนี้เป็นแค่ฝันร้าย หรือว่าเขาได้เผชิญหน้ากับวิญญาณทหารจริงๆกันแน่ ความจริงที่ถูกเปิดเผย เสียงฝีเท้าหนักแน่นก้องกังวานในห้องโถงกว้าง สมชายก้าวเดินอย่างระมัดระวัง ดวงตาคมกริบกวาดมองไปรอบกาย ความมืดมิดปกคลุมทุกซอกมุมของบ้านพักทหารเก่าแก่แห่งนี้ มีเพียงแสงสลัวจากตะเกียงในมือที่ส่องนำทางให้เขา สิบเอกสมชายได้รับมอบหมายให้มาสืบสวนการเสียชีวิตอย่างปริศนาของทหารคนก่อนที่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ เรื่องเล่าลือเกี่ยวกับวิญญาณและความลับดำมืดที่ถูกซ่อนไว้ ทำให้การสืบสวนครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด สมชายไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่บรรยากาศวังเวงที่ปกคลุมบ้านหลังนี้ ก็ทำให้เขารู้สึกขนลุกอย่างประหลาด สมชายเดินสำรวจห้องต่างๆ อย่างละเอียดเริ่มจากห้องนั่งเล่นที่มีเฟอร์นิเจอร์เก่าแก่ปกคลุมด้วยผ้าคลุมสีขาว เขาค่อยๆ เปิดผ้าคลุมออกทีละชิ้น เผยให้เห็นเก้าอี้โยกตัวเก่า โต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยฝุ่น และรูปภาพทหารที่ซีดจางบนผนัง ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดเวลาไว้ที่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีต สมชายสัมผัสได้ถึงความเงียบงันที่น่าอึดอัดราวกับว่ามีใครบางคนกำลังจับจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา เขาพยายามรวบรวมสมาธิและมองหาเบาะแสที่อาจนำไปสู่ความจริงเบื้องหลังการเสียชีวิตของทหารคนก่อน เขาพลิกดูหนังสือเก่าๆบนชั้นวาง ตรวจสอบลิ้นชักชักโต๊ะทำงานและสำรวจทุกซอกทุกมุมของห้องอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ในขณะที่สมชายกำลังจะถอดใจ เขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติบนผนังห้องนั่งเล่นบริเวณหลังรูปภาพทหารที่ซีดจาง มีร่องรอยของการถูกปิดทับอย่างไม่เนียนตาสมชายลองเอามือแตะดู พบว่าผนังบริเวณนั้นไม่ได้แข็งแรงเหมือนส่วนอื่นๆ เขาจึงตัดสินใจดึงรูปภาพออก และพบว่าด้านหลังรูปภาพมีช่องลับซ่อนอยู่สมชายเปิดช่องลับออกอย่างระมัดระวัง ภายในช่องลับมีเอกสารเก่าๆม้วนหนึ่ง สมชายหยิบเอกสารออกมาคลี่ออกดู พบว่าเป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือหวัดหวัด เนื้อหาในจดหมายกล่าวถึงเรื่องราวการทุจริตในกองทัพ การค้าอาวุธสงครามและการฆาตกรรมอำพราง สมชายเริ่มเข้าใจแล้วว่าทหารคนก่อนที่เสียชีวิตอาจรู้เห็นเรื่องราวเหล่านี้ และถูกกำจัดเพื่อปิดปาก ทันใดนั้นเอง อุณหภูมิในห้องลงอย่างรวดเร็ว สมชายรู้สึกถึงลมเย็นเยือกพัดผ่านร่าง เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่จากด้านหลังเขาหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่พบใคร สมชายพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงแค่ความรู้สึก แต่ความรู้สึกขนลุกขนพองก็ยังคงอยู่ สมชายเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจแล้วว่าเขาอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้หรือไม่ เขาพยายามรวบรวมสติและอ่านจดหมายต่อๆไป แต่เสียงกระซิบแว่วแว่วก็ดังขึ้นในหูของเขาเสียงนั้นค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงคร่ำครวญที่น่าสะพรึงกลัว เสียงคร่ำครวญดังขึ้นเรื่อยๆ จนสมชายทนไม่ไหว เขาลุกขึ้นยืนและมองไปรอบกายอย่างหวาดระแวง ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นร่างเงาโปร่งแสงปรากฏขึ้นตรงหน้า ร่างนั้นเป็นทหารในชุดเครื่องแบบเก่า ดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่สมชายด้วยความโกรธแค้น พวกแกพวกแกต้องชดใช้ เสียงของวิญญาณทหารดังขึ้นอย่างแผ่วเบา แต่กลับเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น สมชายพยายามตั้งสติและเผชิญหน้ากับวิญญาณทหาร เขาหยิบเหรียญพระเครื่องที่พกติดตัวออกมา และกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมมาที่นี่เพื่อสืบหาความจริง ผมต้องการเปิดโปงความชั่วร้ายที่เกิดขึ้น วิญญาณทหารจ้องมองสมชายด้วยความสงสัย ก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆจางหายไปไป พร้อมกับเสียงกระซิบที่ว่า ความจริงมันอันตรายสมชายเข้าใจแล้วว่าการสืบสวนครั้งนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งจากผู้มีอำนาจที่ต้องการปกปิดความผิด และจากวิญญาณที่ต้องการความยุติธรรม แต่สมชายก็ไม่ย่อท้อ เขาตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงเบื้องหลังการเสียชีวิตของทหารคนก่อน และและนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม เขารู้ดีว่าความจริงอาจนำมาซึ่งมาซึ่งอันตราย แต่เขาก็พร้อมที่จะเสี่ยง เพราะเขาเชื่อว่าความยุติธรรมคือสิ่งที่สำคัญที่สุด การปลดปล่อย เสียงฝีเท้าหนักแน่นก้องกังวานในห้องโถงใหญ่ของบ้านพักเก่าแก่สิบเอกสมชายยืนอยู่ตรงกลางห้อง แสงเทียนสั่นไหววูบวาบตามแรงลมที่ลอดผ่านบานหน้าเก่าคร่ำคร่า เขามาที่นี่ตามคำขอร้องของชาวบ้านที่หวาดผวาต่อเสียงฝีเท้าปริศนาที่ดังขึ้นทุกค่ำคืน ว่ากันว่าเป็นเสียงของวิญญาณทหารที่เสียชีวิตในสงครามเมื่อนานมาแล้ว สิบเอกสมชายไม่ใช่คนทรงเจ้าเข้าผี แต่เขาเป็นทหารที่ศรัทธาในศาสนา และมีประสบการณ์ในการช่วยเหลือเพื่อนทหารที่ได้รับบาดเจ็บทางจิตใจ เขาเชื่อว่าวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่อาจต้องการความช่วยเหลือในการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ทรมาน ผมมาที่นี่เพื่อช่วยพวกท่าน สิบเอกสมชายกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมไม่ได้มาเพื่อขับไล่ แต่มาเพื่อรับฟังและนำทาง เขาเริ่มทำพิธีทางศาสนาที่ได้ร่ำเรียนมา จุดธูปเทียน สวดมนต์ภาวนา และอธิษฐานขอให้วิญญาณทั้งหลายได้รับความสงบสุข เสียงสวดดังคลอคล้าไปกับเสียงลมหวีดหวีวภายนอก บรรยากาศในห้องโถงเริ่มขรึมขลังและศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างที่สวดมนต์ สิบเอกสมชายรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย เหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ใกล้ๆ เขาหลับตาลงและตั้งจิตภาวนาให้แน่วแน่ เขาพยายามสื่อสารกับวิญญาณเหล่านั้นด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และเมตตา ท่านทั้งหลายที่ยังติดอยู่ในโลกนี้ได้โปรดรับฟังผม สิบเอกสมชายกล่าวในใจ ผมเข้าใจถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของท่าน ขอให้ท่านวางทุกสิ่ง ลงและเดินทางสู่ภพภูมิที่ดี ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าที่เคยดังสนั่นก็ค่อยๆแผ่วเบาลง สิบเอกสมชายลืมตาขึ้น แสงเทียนยังคงส่องสว่าง แต่ความเย็นเยียบได้จางหายไป หลังจากพิธีสงบลง สิบเอกสมชายได้พูดคุยกับทหารเก่าแก่ในหมู่บ้าน พวกเขาเล่าว่าบ้านพักหลังนี้เคยเป็นที่พักของทหารในช่วงสงคราม มีทหารมากมายเสียชีวิตที่นี่ และเชื่อกันว่าวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ สิบเอกสมชายรับฟังเรื่องราวเหล่านั้นด้วยความตั้งใจ เขารู้สึกเห็นอกเห็นใจวิญญาณทหารเหล่านั้น เขาเข้าใจว่าพวกเขาอาจยังคงยึดติดกับความทรงจำอันเจ็บปวดและไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ ผมจะพยายามช่วยพวกเขาให้ถึงที่สุด สิบเอกสมชายกล่าวกับทหารเก่าแก่ ผมจะทำพิธีอีกครั้ง และขอให้พวกช่วยกันอธิษฐานให้พวกเขาได้รับความสงบสุขในคืนที่สอง สิบเอกสมชายทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณอีกครั้ง คราวนี้เขาขอให้ชาวบ้านมาร่วมกันสวดมนต์และอธิษฐาน บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความศรัทธาและความหวังระหว่างที่ทำพิธีสิบเอกสมชายรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เขารู้สึกว่าวิญญาณทหารเหล่านั้นค่อยๆสงบลงและเริ่มยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น เขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกขอบคุณ และความเมตตาที่พวกเขามีต่อเขาและชาวบ้าน เมื่อพิธีสิ้นสุดลง เสียงฝีเท้าก็เงียบหายไปอย่างถาวร สิบเอกสมชายรู้ว่าวิญญาณทหารเหล่านั้นได้รับการปลดปล่อยแล้ว พวกเขาได้เดินทางสู่ภพภูมิที่ดี และจะไม่กลับมาสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านอีกต่อไป ชาวบ้านต่างกันขอบคุณสิบเอกสมชาย พวกเขาซาบซึ้งในความเสียสละและความเมตตาของเขา สิบเอกสมชายยิ้มอย่างอ่อนโยน เขารู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นและได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องก่อนกลับ สิบเอกสมชายได้จุดธูปเทียนและอธิษฐานขอให้วิญญาณทหารทั้งหลายได้รับความสุขในภพภูมิใหม่ เขาหวังว่าพวกเขาจะได้รับการชดเชยสำหรับความทุกข์ทรมานที่พวกเขาเคยได้รับ และขอให้พวกเขาได้พบกับความสงบที่แท้จริง